ด้วยจ้าไหนขอเสียงชาวบีอาร์ดังๆหนึ่งที โอ้โหวันนี้มากันเยอะมากเลยนะครับต้อนรับทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับเข้าสู่ Diners ของเรานะครับแล้วก็คุณผู้ชมที่ชมอยู่ผ่านทาง TikTok Live ด้วยนะครับของทาง Q Fresh นั่นเองนะครับวันนี้ครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่งานสุดยิ่งใหญ่วันนี้พลังล้นเหลือกันจริงๆนะครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับงานของเรา Qfreshtival อร่อยง่ายๆกับน้องชาย BUS7 วันนี้ครับอยู่กับผมดีเจอ๋องเขมราชสุนทรนนท์นะครับรับหน้าที่ขอเป็นผู้จัดการร้านได้ไหมผู้จัดการร้านไดเนอร์แห่งนี้นะครับ กรี๊ดมาจากกรี๊ดมาอย่าแผ่วใจอย่าแผ่ว และนี่คือน้องๆ BUS7 เป็นไงครับดีใจมากๆเลยได้เจอทุกคนอีกครั้งหนึ่งวันนี้แนะนำตัวแต่ละคนเป็นใครอะไรยังไงให้มันเสียงกรี๊ดมันกระหึ่มดังไปถึงเชียงใหม่เลยลูกไป
7 8 9 Because of you สวัสดีครับพวกเรา สวัสดีครับไปครับ สวัสดีครับเฮครับ สวัสดีครับพี่มะสุครับ สวัสดีครับเอครับ สวัสดีครับคุณพลครับ สวัสดีครับคอปเปอร์ครับ สวัสดีครับครับผม
หล่อไหม รักไหม พี่สาวใจเราไม่จำลองมาเหมือนเป๊ะเลย
เหมือนเลยเหมือนเลย
นะครับทีมวัสดุเป็นไงครับบรรยากาศเราวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีนะเพราะว่าเอาจริงผมมาเดินแถวแถวนี้บ่อยอยู่แล้ว
แถวเดินบ่อย
ใช่แล้วก็มาหาอะไรกินบ่อยก็ดีที่วันนี้แบบถ้ามีคนเยอะเลยมาดูเราใช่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 
ครับ ครับ ไทยล่ะครับไทยเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับผมเอาพูดถึงการตกแต่งของคิวเฟสตัวนี้ชื่อว่าคล้ายกับแค่น้องชายใช่ไหม
จ้า ใช่ครับ
ซึ่งแต่ละคนอาจจะบอกว่าขาดพี่ก้าวคือเอาจริงใน
เออ
MV เนี่ยถ้าใครดูคือพี่ก้าวเอาทีมพวกเรา
ใช่
เอาไปกับชายชุดดำเท่านั้นคือเราไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกัน
เออ ใช่
เราก็ขาดพี่สาวแต่จริงวันนี้มาสามย่านก็คืออยากมาหาพี่สาว
เอ้ย
รู้ว่าใครแบบ ตก
ไม่ต้องหาจ้ะขอเสียงพี่สาวมาจ้ะ นี่ พี่สาวมีอยู่เต็มไปหมดเลยตรงนี้นั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะจะได้หายคิดถึงกันนะครับมาถึงร้าน Diners ของ Q Fresh ทั้งทีครับปกติเราทานอาหารทะเลกันบ้างไหมครับอลันครับทานไหมครับ
ทานครับปั๊บทุกคนชอบอาหารทะเลมากครับ
ชอบอะไรเป็นพิเศษส่วนใหญ่
กุ้งปลาปู
กุ้งปลาแบบนี้ดังนั้นถ้าเกิดมีกุ้งทอดก็คือถูกใจเลย
ใช่ครับ ถูกใจมากๆครับคือผมรู้สึกว่าอาหารทะเลเป็นอาหารที่ทำได้หลายเมนูทำง่ายแล้วก็สารอาหารครบเครื่องครบครันนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ไขมันต่ำเหมาะกับพวกเราที่จะต้องฟิตหุ่น
เนาะนะครับเนี่ยพอพูดถึงเรื่องฟิตหุ่นครับ next ครับช่วงนี้งานเยอะคิวฮอตคิวแน่นนะครับดูแลตัวเองเรื่องการกินยังไงบ้างครับ
ครับ
next
ครับผมก็แน่นอนว่าเราก็ต้องเลือกของที่อร่อยทำง่ายแล้วก็มีประโยชน์ด้วยใช่ไหมฮะคืออ่ะนี่ผมเตรียมเรื่องมาเล่าเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
ไม่ได้ใส่
แป๊บนึงนะแป๊บนึง เธอโดนอะไรกันทีมวัสดุ
ตัวไหน
หนูโดนอะไรลูก
เดี๋ยวไม้มันเปื้อนเฟิร์เดี๋ยวไม้เปื้อน
เอาให้ตรงเอาให้ตรง จะทำไง
ได้ไหมได้ไหมโอเค
โอเค เดี๋ยว
นะครับเดี๋ยวรบกวนทีมงานขึ้นมาแปะสติกเกอร์ให้น้องหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่ามันหลุดออกมานะครับเมื่อกี้พีมวสุก็คือดึงไปดึงมาอ้าวฟองน้ำหลุดจ้ะนี่จ้ะเดี๋ยวให้น้องไทยก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับเอาแบบหนึ่งอันเน็กยังไงเน็ก
โอเค มีเรื่องเล่าอาหารที่อร่อยทำง่ายมีประโยชน์ใช่ไหมฮะก็คือมันมีปกติพวกผมก็จะซ้อมกันจนถึงดึกใช่ไหม
จ้ะ ครับ จ้ะ
แล้วเวลาซ้อมเนี่ยมันก็เหนื่อยแต่ปกติแล้วผมจะแบบรีบอาบน้ำเข้านอนเลยไม่ค่อยกินอะไรไม่อยากกินอะไรแล้วแบบนอนแต่ว่าวันนั้นคือแบบมันเหนื่อยแบบมันไม่ไหวอ่ะ
ครับ จ้ะ สุดๆนะ
มันหิวมากแล้วคือวันนั้นอ่ะพอดีที่คิวเฟสอ่ะเขาส่งอาหารมาให้พวกผมพอดี
นี่แน่
ใช่แล้วคือผมอะก็เอาทูน่าสไลด์เนี่ยไปเวฟกินแล้วคือกินเข้าไปคำแรกผมแบบมันตื้นตันนะพี่
ครับ อุ้ย มันยังไง
คือมันตื้นตันจริงๆนะเพราะแบบคนหิวอ่ะเข้าใจไหมคนหิวแล้วได้แบบมีอะไรกินอ่ะแล้วคือตอนนั้นคือในใจผมก็คิดแบบ เธอมาได้ทันเวลาพอดี
นี่ เห็นไหมล่ะซ้อมดึกดื่นนะบางที
หิวง่ายแล้วกันแบบว่าหิวง่ายแล้วพอเต้นเยอะอย่างเงี้ยมันก็หิวตลอดเลยแต่ผมต้องเกริ่นก่อนว่าความจริงอะผมเป็นคนแพ้อาหารทะเล
จ้า อุ้ย
แพ้อาหารทะเลแต่ผมได้ปลดล็อก skill นี้แล้วทุกคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าผมไป Buzzing Thailand มาไป
จ้า ครับ
Buzzing Thailand มาแล้วผมได้ลองกินอาหารทะเลได้ลองกินปูกินกุ้งอะไรเงี้ยผมก็เลยหายแล้วแล้วกินจนชนะ
จ้า เป็นไง กลายเป็น
กลายเป็นว่าแพ้เธอแทนนะ
เฮ้ยโอ้ย
อ่ะพูดเล่นเอาไปต่อก็คือตอนแรกผมแพ้ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวนี้เราก็พอซ้อมเสร็จอะไรเงี้ยอยู่ๆเราก็ได้เส้นของทอดเหมือนที่พี่ขุนบอกเลยคิวเฟสได้กุ้งชุบแป้งมา
จ้า โลด
เราก็เลยทำการแบบใส่หม้อทอดไปก็นั่งกินกันสรุปก็ซ้อมเสร็จก็นั่งกินต่ออะไรเงี้ย
อ่าฮะ happy
happy
คือปกติผมเป็นคนชอบทำอาหาร
เจนนี่
ครับ
บอกกันก่อนว่าปกติชอบทำอาหารแต่มันไม่ค่อยมีเวลาในการทำ
แต่ โอเค
ซึ่งเวลาเป็นสิ่งมีค่า
ครับ
ผมก็เลยแบบทุกเช้าเวลาก่อนไปออกอย่างเงี้ยผมแบบสมมติวันไหนที่ตื่นสายก็แบบสมมติต้องมีเวลา10 นาทีก่อนออกผมก็จะแบบ10 นาทีปุ๊บแม่ผมตื่นปุ๊บผมจะลงมาเข้าหม้อทอดแล้วก็เอากุ้งเขาเรียกอะไร
ว่าง่ายมากเอาแบบว่าสมมติว่าเราเอาไปกินกับขนมปังเอาไปกับแครกเกอร์ก็อร่อยแล้วครับ
นี่มันก็อร่อยแล้วแค่นี้นะครับและนี่คือน้องๆทั้ง7คนนั่นเองน้องๆครับวันนี้เนี่ยเราไม่ได้จะมาพูดคุยกันแบบธรรมดา เราจะต้องมา battle กันด้วย คุณสามัคคีกันแค่ไหนคุณสามารถแบ่งกลุ่มแบ่งอะไรย่อยแล้วแข่งกันได้ไหม
ทำอะไรดี ปั๊บ
เฮ้ย
แน่นอนก็จะ
ได้
ได้
ได้ไหมได้ เรามันเลือดนักสู้อยู่แล้ว
Hey, sister. ของฉันจะเธออยากใช้มันมาจากวันเดือนปีเกิดของฉันและเธอรวมกันแค่นั้นไม่มีอะไร I know this is kinda weird, right baby เธอรู้ไหม ความสดใสของเธอมันทำให้ฉันต้องเหงื่อไหล ชอบเธอไป มาเท่านั้น ยังไงมันก็เป็นได้แค่ในฝัน เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกว่าไปกันไม่ได้ บางทีก็สงสัย And I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กคนแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอเข้าไว้ อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย เธอจะคิดเธอใช่ใช่เธอคิดผิด Do you call my heart all day เธอทำฉันมันจะหยุดแต่เธอไม่หยุด I've been
Happy Birthday ไทยด้วยนะครับ ซึ่งไทยเนี่ยจะเกิดสิ้นเดือนนี้ เราก็ถือโอกาสนะครับ ได้มีโอกาส Happy Birthday น้อง
สวัสดีครับ
7 8 9
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
วันนี้นะคะ BUS7 ออกงานนะคะร่วมงานกับ QFresh
พี่รันครับเป็นไง
โอเคครับ
เป็นไงฮะรัน
ครับผมว่าเป็นการออกงานที่สนุกมากๆเพราะเรามีเกมให้เล่นแล้วก็ปกติเราไม่ได้ทำอาหาร
คือทำอาหารให้คนดูดูอ่ะ
ใช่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 
วันนี้มีแบบอีเวนต์มีหมายถึงว่ามีกิจกรรมให้เราทำ
ใช่
สนุกสนุกเยอะ
ครับสนุกมากครับสนุกมาก
แต่ละคนมีใครทำอาหารอยู่แล้วบ้าง
ใครทำ
ปกติผมทำอยู่แล้วแต่ว่าทำได้แต่กินได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าวันนี้ได้มาลองทำแบบว่าทำเพื่อกิน
คอปเปอร์น่าจะทำอาหารได้นะ
ครับผมชอบทำอาหารนะ
ทำอะไรเป็น
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสายนี้
อะไร
เขาใส่ดูเยอะ
ทำหลายอย่างไข่เจียวผมก็ทำไข่ดาวผมก็ทำ
แล้วไข่
ได้
ผัดกะเพรา
นี่ยากขึ้นมาหน่อยละ
กินได้ฮะแต่ว่าเอาจริงหลังๆนี้ผมไม่ค่อยทำแล้วเพราะว่าผมเอาเข้าหม้อทอดอะไรน้ำมัน
แล้วคอปเปอร์ทำแล้วใคร
ชิม ก็
ตอบไปดี
เพื่อน
น่าจะรู้นะให้เพื่อนๆกินไงฮะ
ดี
วันนี้เปิ้ลไม่ค่อยทำแล้วเปิ้ลเอาข้าวมาทอดอย่างเดียว
เขากินอย่างเดียว
ทุกวันนี้ก็ข้าวหม้อทอดอย่างเดียวไงง่ายๆ
อ่า
คิวเฟรช
เอาจริง
เอาจริงๆผมไปชิมแบบ
ผมกล้านะ
ไม่ไหวแล้วผมหิวมาก
เหมือนกัน
เออ
ตอนนั้นยืนอยู่ข้างในเห็นแบบเทมปุระอยากกิน
อยากกินมากแต่ไม่รู้กินได้ไหม
ใช่
กินได้สิ
แต่ผมบอกเลยว่าก่อนลงมานี่ผมซัดแบบว่า
ซัดอะไร
เยอะมาก
ใช่
เยอะมาก
เมื่อกี้ในห้องพักพี่เขาก็แบบมีเอามาให้พวกผมกินก็กินกันยับเลย
ใช่
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่คิวเฟสด้วยครับ
ความสดของคิวเฟสวันนี้ค่ะเป็นไงบ้าง
เรียกว่าสด